คลิปนี้ผมอยู่ที่สุรินทร์ครับผมนะฮะวันนี้ก็ พาพี่น้องมาชมสินค้ามือสองเหมือนเดิมครับร้านของอาจารย์แม็กนัมนะครับชื่นชอบตัวไหนก็เบอร์โทรศัพท์ผมลงให้แล้วนะครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนของเราด้วยละกันครับที่อยู่คู่ ช่องลีทองจีของเราด้วยละกันครับมาพี่น้องมีอะไรกันบ้างวันนี้อาจารย์จะบอกไม่เยอะหรอกแต่ก็ พอมีให้เลือกนะฮะ กลมๆเงยๆอยู่ทางนู้นเลย เฒ่าแก่สวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีครับโอ้
อื มไม่ค่อยเยอะเหมือนเดิม
มันค่อยเยอะครับมันค่อยเยอะ
ฝากร้านเล็กๆด้วย
ครับผม
โอ้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขออนุญาตเช็ดกล้องก่อน
เช็คอยู่แล้วกล่อง
อืมเบอร์มันเช็ดกล้องถ้าไม่เช็ดกล้องก็เถียงกันกับไม้กันสั่น
<laughs>
มาลูกพี่
ครับ
ง่ายๆเลยฝั่งนู้นก่อนมีไหมเหลือไหม
เอาเอาตู้ดีกว่า
ครับผม
นี่เกบิน
อ๋อเจบิน บ้านๆแล้วกันเนาะ
ครับบ้านบ้านใบละสองร้อย
อืม ไม่อัดแท้
ครับ
ขอบเหล็กแน่นนะ
มีขอบเหล็กอยู่สามใบ อันนี้
เย้ไม่ผุไม่พังนะนี่
อันนี้ไม่ไม่เหล็กไม่มีขอบเหล็กมีแต่ มุม
ไม่ยาอู้จานนี่เอาตอนนี้ไปขายนี่ก็คุ้มแล้วเนี่ย
ครับ
อืมนะ
ใบละสองร้อยครับ
ใบละสองร้อยบาท
มีหกใบ
มีหกใบเจบินสิบแปดนิ้ว
ครับ
ไม้เทเด้อพี่น้องเนี่ยดูดีๆครับนี่ อันนี้นะไม่ผุเลยนะนี่เนี่ย
มีแตกตามขอบนิดๆหน่อยๆนะครับแต่ว่าไม่ไม่ไม่บวมไม่ผุ
อืม เน้นรับเอง
ครับนี่รับเองครับ
เน้นรับเองครับผมมีทั้งหมดหกใบ
ครับ
นี่อ่ะนี่ล่ะ
ตัวนี้ยังไม่ได้เช็คตัวนี้เป็นเทอร์โบเดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะ
อ่ะข้ามเลยเนาะโอเคมีตรงไหนเหลืออีกไหม
ยังไม่ได้เช็ค ข้ามเลย โอ้นี่
อ๋อมีอะไรเหลือ อ๋อไฟไฟไฟพี่น้อง
เอาแป้นไหมตัวละ ตัวละสามร้อยครับ
ตัวละสามร้อยบาท
สองตัว
เอา ตัวละสามร้อยบาท
ตัวละสามร้อย ครับ
ค่าส่งร้อยหนึ่งไหวอยู่เนาะ
ครับ
เออเอา ง่ายๆอย่างนี้แหละครับคลิปผมไม่มีอะไรเยอะดอกตู้ตู้
สิบห้านิ้วครับ
พร้อมดังบ่หรือยังไง
พร้อมดังพร้อมดัง
ไม้เป็นสิบห้ามิลแท้
ครับจอจะมีแตกตามตามขอบบ้างครับตามการใช้งานแต่รวมๆแล้วสภาพดีครับ
ครับผม ตัวนี้ จะเป็นสองหนึ่งแต่ว่าแหลมจะอยู่ด้านบนเด้อพี่น้องนี่ลักษณะจะเป็นแบบนี้
นี่นี่ครับแบบนี้ครับ
อ๋อดอกนีโอป่ะอาจารย์
ดอกนีโอครับ
นี่
นีโอสี่ร้อยวัตต์ของ
อะไรนี่
ทิกเกอร์ซาว
เออ
ไทเกอร์ซาวหรือทิกเกอร์ซาวนี่นะผม
นี่มี network ให้ด้วย
ครับนี่ยังใหญ่เลยครับนี่เลย
อืมแล้วก็อันนี้เป็นของ Modify นะครับเป็นคอม
ครับเหรียญ
ยู สี่ สี่ โอ้สวยงามเลย
ครับเสียงเสียงดีมากครับตัวนี้ผมลองแล้ว
อ๋อ พร้อมลั่น ใบจากบาท
ใบละพร้อมดังใบละสองพันเก้า
สองพันเก้าร้อย บาท
ครับ
สิบห้านิ้วเด้อพี่น้องดอกนีโอ
ครับ เนี่ยสองดอกนะครับเหรียญหนึ่ง
เออตู้จะมีแขวนแบบนี้ได้ด้วย นี่เขายกอย่างนี้ได้ ใบละ สองพันเก้าร้อย
เก้าร้อยบาท
บาท
มีสี่ใบ
มีสี่ใบ
ดอกเดิมๆครับดอกเดิมๆครับดอกนีโอครับ
โอ้ถอดดอกขายก็คุ้มละมั้งนี่เนาะมีสี่สี่ตู้
ครับ
ตะแกรงทุกอัน
ตะแกรงทุกอันครับ
ตู้นี้ทำอย่างดีนะเนี่ยครับผมเนี่ยเขาทำเป็น
เป็นประตูเบรนนะครับตู้นี่
อ๋อออบิท
อะไรนี่ออบิทอะไรครับนี่เขาแต่ก็พ่นพ่น
อ๋อ
พ่นทับ
ออบิทนี่เป็นแบรนด์ power ดัง
ครับ เป็นตู้เขาเขาเขาเหมือนเขาจูนมาครับ
ครับผม ไอ ดี ไลน์เบอร์โทรศัพท์เหมือนเดิมลงให้แล้วอ่ะโต๊ะมือสอง
ครับ ครับผม หนึ่งพันบาทหนึ่งพันบาท
สเตนเลส ตัวนี้สเตนเลสเม็ดยี่หกสิบแปดสิบ
ครับ ครับ
ตัวนี้
เท่ากัน
หนึ่งพัน บาทเหมือนกัน
ครับสแตนเลสเหมือนกัน
ครับผมอ้าวตัวนี้เลทหกสิบคูณหกสิบสูงหกสิบขาปรับระดับ
ห้าร้อยบาท
อันนี้ห้าร้อย
ครับ
อันนี้เป็นขามีเนียมโต๊ะผมแน่นอนตัวนี้จำได้
ตัวนี้ก็ห้าร้อยเหมือนกัน
อ้าวห้าร้อยอ้าวตัวนี้อีกอ้าว
ห้าร้อยครับตัวเล็กตัวเล็กห้าร้อยครับ
ห้าร้อยอีกอ้าวนี่ตัวสูงแปดสิบ
ตัวนี้ก็ห้าร้อยครับ
อันนี้ก็ห้าร้อยเหมือนกันเอออ่ะเสียงกลาง
ครับ
ตู้เป็น อาร์ ซี เอฟ ไหมตูดแหลมๆอืม
เป็นทรงเหมือนเหมือน พี เอส เนาะแหลมๆเนาะ
อืมแหลมๆ
ครับ
แต่ว่าติดแบรนด์ เจ บี แอลแท้ไหมอาจารย์
ครับ ตะแกรงปั๊ม น่าจะ
แท้แท้ เจ บี แอล ไหม
น่าจะไม่แท้หรอกน่าจะเป็นตู้ก๊อปอะครับ
เออตู้เปล่าเนาะ
ตู้ป่ะ
สิบสองนิ้ว
นี่ครับ
สองคูณหนึ่ง
มีเบ้า
สภาพไม่มีแตกด้วยพี่น้องแจมๆเลย
ครับ
ได้เท่าไหร่
ใบละเก้าร้อยครับ
เก้าร้อยบาทเอาไปเลยสิบสองนิ้ว
ครับ ครับ
สวยๆดอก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 
ดอกขาดครับตัวนี้
เอาขาดก็ขาย
โอ้สภาพสวยมาก
อืมดอกใหม่ๆมือหนึ่งเลยสิบสองนิ้ว เค เอ สองสอง
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทดอกขาดเอาไปซ่อมเองแหลมคอมซีซี
ครับดอกขาดนะครับ แล้ว ตูดพร้อมปากห้าร้อยครับตัวละห้าร้อย
ห้าร้อยบาท
ครับ
สามร้อยเอส
ดอกขาดอีกแล้วครับ
มรณภาพ
เจ็ดร้อยบาท
เจ็ดร้อยบาทหน้าดอกผ่านสงครามโลกมาแล้ว
ครับ ครับ
ครับผมปลั๊กไฟ
ปลั๊กไฟ
เอ็กเตอร์
อ่ะห้าร้อยบาท
อ่ะห้าร้อยเอาไมโครโฟน
ครับ ไมโครโฟนเดี๋ยวดูกัน นี่
ยี่ห้ออะไรเอาไมค์สองตัวบ่เออเอา
มาสองตัวครับ จะเป็นจะเป็นเสียบแบบนี้
โอ้ไมค์ลอย
ครับไม่ลอย
<laughs> ยังไม่ได้ใช้งาน
นี่ยังครับ
เออเอา
ของใหม่นะครับนี่
เออเอา
ไม้สองตัวนะครับ
เสียบกับมิกดังเลย
เสียบเสียบก็ไม่ดังเลยใส่ฐานก็ดังเลยครับ
นี่
ครับ
อู้สวยแท้
ครับเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยบาท
อ่ะส สองตัวนี้เจ็ดร้อยบาท
ครับ
ไม้มือหนึ่งเนอะพี่น้องไม้ลอยด้วย
ครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับ
มาติโคอาจารย์
อันนี้เป็น สายเมนครับ
เอาสายเมน
เบอร์หก
อืม
ใหญ่นะครับเบอร์หก
ครับผมสองคูณหก
ครับ
ปูจะนับ
หกมิลหกมิลเนาะ
โอ้ยาวเลย
สี่สิบเมตรครับ
ให้โลระเนงระนองแบบนี้เลย
อย่างนี้เลยครับหมุนเอาไปหมุนได้เลยครับเอาเอาหมุนได้เลย
อืม อ่ะกี่บาท
สองพันบาท
สองพันถ้วน
ครับสองพันถ้วน
โอ้ให้เหล็กพร้อมยาวสี่สิบเมตร
ครับ
เสียงกลางไปยัง
ยังครับเสียงกลาง
เสียงกลางสิบนิ้วหรือสิบสอง
สิบนิ้ว
สิบนิ้ว
ครับ
แหลมเป็นพี
ดอก
Audio
ครับอันนี้เป็นคานิชนะเลิศ
ครับผมขอบเหล็กมือจับเหล็กชุดแขวนโรงงานไม่มีขอบเหล็กด้วยพี่น้อง
ครับ
พูดผิด <laughs> ชุดแขวนโรงงานทั้งเซต
แขวนอ่าน่าจะ แขวนไม่ไม่ใช่โรงงานนะนี่แขวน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 
แขวนแบบไปเอาพี่น้องแต่ว่าคือเขาใช้สลักเป็นโรงงานแต่ก็ดูดี
ครับ ใส่สวย ครับ
ตัวนี้มีเฟรมให้ด้วย
ครับมีเฟรมพร้อม
ยกพวงไหม
ยกพวง ดอกใช้งานเดียวครับ
อืม
เปิดแค่ตอนสงกรานต์
เอาคู่นี้กี่บาทอาจารย์
หกพันบาท
หกพันบาท
ครับ
ไม่แยกเนาะเพราะว่าขายยาก
ครับ
อ่ะหมดนี้หกพันบาทพร้อมเฟรมพร้อมชุดแขวนแบบนี้เลย
หรือ ครับ ครับสองใบ
ดอกใช้งานครั้งเดียว
ดอกใช้งานครั้งเดียว
อืมเนาะเล็ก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 หน่อย
นะตัวนี้ครับ
เหล็กไม้ สามยู
ครับสามอยู่ลึกประมาณยี่สิบน่าจะยี่สิบ
อืม ใส่ได้
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่แหละ
ครับผม
ลึกอยู่ครับผม ตัวละ สองร้อยบาท
สองร้อยบาทสวยๆเลย
ครับสอง ครับ
อ่ะไปที่ออบริด
เอาบิดเอาบิดอ่า
power หน้าแดงตัวนี้เป็นรุ่น สามพันหกร้อย
ครับ
ไส้ในสวยๆ
ครับ
น่าจะเคยซ่อมมาเพราะตัวนี้ยังใหม่เลยเนี่ยนี่น่าจะซ่อม
อ่า อันนี้ก็ส่งซ่อมบริษัทอ่าผมผมผมถามเจ้าของเขา
เอออันนี้ก็ส่ง เอออันนี้ก็เนี่ยครับสเปคเดิมเป๊ะเลย
ครับ แล้วไปเดิมไปเพราะว่ามันใหม่เก็บเลย
อืมส่วนตัวอื่นไม่มีการย่ำตะกัวอะไรใดๆทั้งสิ้นน่าจะเดิม
ส่ง ส่ง ครับ
เอาเป็นว่าตีเป็นเดิมนั่นแหละเพราะว่าได้อะไรเดิมครับพี่น้องเนาะ
คือเขาส่งบริษัทครับส่งซ่อมบริษัท
เอออ่ะจานตัวนี้รุ่น สามพันหกร้อย ได้อยู่ที่
หกพันห้าครับ
หกพันห้าร้อย บาท
ครับ
ไม่เคยเห็นวงจรแบบนี้นะอาจารย์
ครับเหมือนเขาว่าเป็นวงจรก๊อปก๊อปคลาว
อ๋ออะเขาว่ามาลือตะกี้ทา
แอมคลาวครับที่เขาว่าครับ
<laughs> หกพันห้าร้อย
ครับหกพันห้า
มาตัวนี้รุ่นออบิทเหมือนกันตัวนี้เป็นรุ่น สองพันสี่
สองพันสี่ครับตัวนี้
หน้าตาลักษณะจะคล้ายๆกันเลยพี่น้อง
ครับ
อันนี้ได้ที่เท่าไหร่
ตัวนี้ห้าพันห้าร้อยครับ
ห้าพัน
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาทเอออ๋อนู่นไปที่
ครับ
พี ซี เอ็กซ์
อ่ะตัวนี้
Power
ลงมาหลายคลิปแล้วไม่ออก
อ๋อไม่ออกอีกนะ
วันนี้จัดพิเศษไปเลย
เออเอาแท่นละ
ห้าพันห้า
ห้าพันห้าร้อย
ยกต้องยกสองคนนะครับหนักมาก
อันนี้ดันอะไรได้บ้างลูกพี่
ตัวนี้นี่สิบแปดนิ้วช่องละสองดอกได้ครับ
สิบแปดนิ้วช่องละสอง
เป็นรุ่นพันสองนะครับนี่
เอออ๋อนี่วงจรอย่างที่เลย
ครับ ครับ
ห้าพัน
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อยบาท
ครับ
อ่ะไม่ออกให้มันรู้ไป เป็นเอ็มอย่างดีเลยเด้อพี่น้องนี่
<laughs> หนักครับหนักครับ
เออ
หนักมากตัวนี้
อ่ะอาจารย์มิกหน่อย
อ่ะ
เอ็ม บี เอ อี หก
ครับตัวนี้
ครับผม
สภาพเหมือนเกือบมือหนึ่ง
โอ้โหนะฮะมือ
กล่องกล่องอยู่ครบครับกล่องอ่ะมีกล่องครบ
อ๋อ มือหนึ่งใช้งานสองครั้งไป
อ่ะครับผม
เออจะบอกว่ามือหนึ่งเดี๋ยวก็ว่าขี้เรไป
สองพันห้าร้อย
สองพันห้าร้อย
ครับผมเอฟเฟกต์หวานใส่ปิ้งครับผม
รุ่นนี้ เออ ไม่เอี่ยมเลยเด้อพี่น้องเนี่ยแล้วก็มาที่
ครับใหม่มากครับ ครอสเนาะ
บาเรนเจอร์ครอสบอก
ครอสครอสสามทาง
ครอสสามทางของบาเรนเจอร์ครับผมบริษัทมีหู
ครับ
ตัวนี้กี่บาทจาน
สองพันถ้วนครับ
สองพันถ้วน
ครับ
ของแท้บาเรนเจอร์
ครับผม
แล้วตัวลากเอฟเฟกใช่ไหม
ครับ
เอฟเฟกกี่บาทจาน
เอฟเฟกต์หนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับ
อี คิว ชั้นเดียว Modify
หนึ่งพันครับ
หนึ่งพันถ้วน
ครับผม
พี เอ็กซ์ เอ็ม สิบ ตัวนี้เป็น เอส เอ อี ไม่มี X เด้อพี่น้องทั้งสองตัว
ครับ รุ่นสิบครับ
เคยส่งไหมอาจารย์
อ่าเจ้าของเดิมบอกว่าเดิมนะแต่ผมยังไม่ได้ชำแหละดู
เออเอา
ครับแต่ว่าเจ้าของมาว่าเดิมๆครับ
ขายตามสภาพนี้เลยกี่บาทอาจารย์
แปดพันสองร้อยห้าสิบบาท
แต่ละแท่น
ครับแท่นละแปดพันสองร้อย
อันนี้รับเองเด้อพี่น้องแจ้งราคาที่แจ้งยังไม่รวมส่งแม้แต่ชิ้นเดียวเด้อ
นะครับ
แล้วก็ไปที่ Modify
ครับ
เอ็ม วี สามพันสองร้อย ตัวนี้กี่บาทอาจารย์
อ่ะ ตอนนี้ลงไปคลิปที่แล้วยังไม่ออก
เอา
อ่ารถมาคลิปนี้เหลือ เก้าพันห้าร้อย
เก้าพันห้าร้อย บาท
ครับ
Hammer ที เอ็กซ์ หกหมื่น
ครับ หกพัน ดีอยู่นะ หกพัน ดี
อ๋อดีบอกข้างหลังอ๋อหกพันดีอ๋อนึกว่าเลขศูนย์
อ่าหกพันดี <laughs> ครับ ที่แรกพูดก็ว่าเลขศูนย์นี่แหละ
เออนะหกหมื่นเลยแล้วผมเต็มที่เลยอ่ะตัวนี้จาน
อ่ะ เก้าพันห้าร้อย เช่นกัน
เก้าพันห้าร้อย บาท
ครับ
เอออ่ะฮัลโหลนี่เจาะเจาะนี่ไม่ไม่ไม่ นี่
สภาพใหม่ๆเลย
เออนี่
สี่ร้อยบาทครับ
สี่ร้อยบาทตัวสูงนะ
ครับ ครับ
นี่ยังดีอาจารย์เหลืออะไรบ้างข้างใน
ครับ
ยังไม่มีเจ้าของ
ลองลำโพงลองลองลำโพง
ตัวไหนดี
นี่คันนี้
คาเน็กสิบแปดนิ้วโครงปั๊ม
ครับ ไว้สี่นิ้ว
ครับผม เดิมๆครับผมดอกละ
มีสี่ดอกเดิมๆสวยๆครับ สวยเลย อ่าหนึ่งพันสามร้อยบาท
หนึ่งพันสามร้อยบาท ดอกเดิมนะพี่น้อง
ดอกเดิมครับสวยๆเลย
นี่ครับ สวยๆเลยครับผมนี่
ครับ
มาที่ตัวนี้มีเจ้าของยัง
ยังครับยัง
สองสองสี่สอง
โอ้ตัวนี้ยังไม่ออกเลยคู่นี้เอาลดอีก
เอานิ่มเถอะ
เอา
เอา
มันซ่อมหนึ่งเดิมหนึ่ง
เออเอา
นี่ครับอันนั้นดอกเดิม
ครับผม
นี่
อันนี้ได้เท่าไหร่
ก็คู่นี้เอาสี่พันพอ
สี่พันถ้วน
ครับผม
เออลดเลย วันนี้ไม่ออกให้มันรู้ไป
เอาออกลดไป
อ่าทรัมป์เป็นของอบอ้อมสิบสองนิ้ว
ครับ เอาเดิมๆสวยๆเลย
ครับ
โอ้สวยมาก
อืม
ก็ดอกละหนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อยบาท ตัวนี้เสียงดีเด้ออบอ้อมมีดอกเดียวเนาะสี่แปดศูนย์เจ็ด
ครับ มีดอกเดียว
เดิม
อ่ะเดิมๆครับ
ๆครับผม
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันถ้วน
เอาหนึ่งพันถ้วน
เค เอ สองสอง สิบห้านิ้วครับผม
ดอกละหนึ่งพัน
หนึ่งพันถ้วนเหมือนกันดอกเดิมๆเด้อพี่น้องนี่
ครับดอกเดิมๆครับเดิมๆเดิมๆนี่สวยๆ
ใหม่ๆเลยครับผม อ๋อ แปดจุดเก้า ดูโอ้สวยมากเลยครับพี่น้อง
ครับ
ใหม่ๆเลย
ดอกละพัน
แปดจุดเก้า ครับผม
เอาหนึ่งพันสองร้อยบาท
หนึ่งพันสองร้อย บาท ดอกเดิม
เดิมๆครับสวย
นี่ ใหม่ๆเลย
นี่ นะครับ
อู
มีสี่ดอ้กนะครับสี่ดอก
ตัวไหนอีกจันที่ยังไม่ออก
อ่ะนี่
อืม ดอกเดียว
เอ็น พี อี มีดอกเดียว
เอ็นพี อี สิบสองนิ้ว
เดิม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 
ครับผม
ห้าร้อยบาท
ห้าร้อย บาท
ครับ
เออ
ลำโพงน่าจะหมดแล้วอ่ะ
ตู้ไหม
อ่ะตู้สิบห้านิ้ว
ตู้ สิบห้า นิ้ว เจ บี แอล
ครับ
มีดอกไหม
มีครับพร้อมดัง
พร้อมดัง
สิบห้านิ้วอ่าตะแกรงจะไม่เหมือนกันนะ
อืม
ตะแกรงตัวนี้น่าจะหาย
ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็น
แล้วก็
เจ บี แอล หรือเปล่าเด้อพี่น้องนะครับผม แต่งานสวย
เป็น เป็นตู้เป็น
น่าจะเป็นมาติน
ครับเป็นใช่มาตินครับทรง
ครับผมแล้วก็ใส่เบ้าได้
ครับ
สิบห้า นิ้ว
ครับ ตู้สวยนะครับสภาพดี
ตู้สวยมากเลยครับนี่พี่น้องนี่ไม้ยังเนียนๆอยู่เลยครับ
ครับ ตะแกรงปั๊มใบหนึ่งใบนี้ตะแกรงน่าจะหายเขาทำตะแกรงเอาเอง
ตะแกรงฉีก
ครับ
อ่ะ ใบละ พร้อมดัง
สองพันบาท
สองพันถ้วน
ครับใบละสองพัน
เออ
พร้อมดังนะครับดอกเดิมๆนะครับนี่
ครับผม มีอะไรเลยอีกลูกพี่ ชี้เลย อยากขายอะไรดี
โอ้นี่นี่
อ่ะ
ตัวนี้นี่
ยามาฮ่า
ครับตัวนี้นี่
เป็นอะไรกัน
ปัญหาคือผมใช้งานไม่เป็น ครับ
อ้าว
คือตัวนี้นี่ลงขายรอบหนึ่งแล้วคนคนจองอ่ะมัดจำแล้วเงียบไป
ครับ
ไม่เอาเลยเงียบหายไปเฉยๆอ่ะ
อืมถ้างั้นเราก็ลดจากค่ามัดจำเขาเลย
ทีนี้ผมก็ลงมาลงขายอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ตัวนี้ผมลองนะครับดังนะครับแต่ว่า ผมใช้งานไม่เป็นแต่ว่า
มิกบอก
ครับมิก
มิกดิจิตอล
คือลองเบื้องต้นอ่ะใช้งานได้ดัง
ครับ อืม
เจ้าของเดิมก็ใช้งานปกติเขาบอกเขาบอกผมนี้นะ
แต่แต่หลักๆเขาว่าใช้ไม่เป็น
แต่เรามาใช้ไม่เป็นครับผมใช้ไม่เป็นเลย
เออ หน้าจอติดไหม
ติดครับติดทุกอย่างกดได้ทุกปุ่ม
มา เสียบดูหน่อยไหม
อ่ะเดี๋ยวเสียบลองเลยเนาะ
เออจะให้ผู้รู้เขาแบบ จะได้ดูหน่อย เออหน่อยๆเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
คร่าวๆ อืมครับใจเย็นๆครับพี่น้อง
ลอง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 
คลิปนี้ ดูกันไปเรื่อยๆ แต่ของไม่เยอะเด้อ ล็อตนี้พ่อค้าตัดไปหมดแล้วครับผม เหลือแค่นี้แหละ <laughs> นะฮะ ฮะ เดี๋ยวให้ลูกพี่เสียบให้ดูก่อน
ใจเย็นๆสักครู่
เพราะว่าถ้าคนที่เขามาดูเป็นบางทีมันแบบไฟติดมาอย่างเงี้ยมันก็น่าจะรู้ว่าใช้ได้หรือเปล่าหรือไม่ได้
แต่ผมลองแล้วใช้ได้นะครับ
อืม
แต่ว่า
ใช้ไม่เป็น
หลักๆคือใช้ไม่เป็น
โอ้ตัวนี้มันมีฮาร์ดดิสก์ด้วย นี่
เป็นเขาเรียกว่า mix ในห้องอัดที่เขาว่าอย่างนี้ครับ
อ๋อนี่มีแบบที่ใส่แผ่นซีดีบ่
ครับใช้กับห้องอัด
โอ้นี่โอ้หน้าจอยังสว่างปกติ
ครับอ่ะวิ่งนะ
ทุกฟังก์ชันติดหมดนะครับนี่
ติดครับกำลัง
อืม
ทำงานอยู่
แต่เป็นมิกเซอร์เนาะ
ครับ
เอ ดับเบิลยู สองแปดหนึ่งหก Yamaha แท้ อ่ะในช่วงที่รอให้เขาขึ้นขายกี่บาท
สี่พันห้าร้อยบาทพอ
สี่พันห้าร้อยบาทมิกดิจิตอลนั่นนี่
ครับรอบที่แล้วผมลง ครับผมลงไปห้าพันอ่ามัดจำมาห้าร้อยก็คนมัดจำหายไปแล้ว
อ่ะ
เงียบเลย
นี่
อ่า
อ๋อเขาจะดังแบบนี้แล้วก็เงียบไปเลย
เหมือนเขาเราเขารันเครื่องหรืออะไรนี่มาบอก
อืม
กดได้นะครับ อี คิว อะไรกดได้
เออ
ครับกดได้
เนี่ย
ครับ
โอ้สี่พันห้าน่าซื้อเอาไปลองเล่นดูเนาะ
ครับ สำหรับคนที่ใช้งานเป็นนะครับ ถ้าคนใช้ไม่เป็นเอาไปผมว่าเหมือนเดิม เนาะอาจารย์เนาะ
โอ้มันเป็นใช่เพราะว่าเราไม่สามารถไป
ครับ
อาจจะมีใน YouTube ก็ได้พี่น้อง
ผมมีมีผมเข้าไปดูแต่ผมงงอยู่ครับมันต้องดูต้องมีเวลาดูครับ
อืม แต่ถ้าคนเขาเป็นจริงๆแป๊บเดียวนะ
ใช่ใช่ครับ
เนี่ย แต่อาจารย์เบื้องต้นดังแล้วใช่ไหม
ดังแล้วครับผมลองลองแล้วดังแต่ว่า
ดังแล้ว เออ
ไม่รู้จะใช้งานมันยังไง
ฟังก์ชันเราไม่ค่อยเป็น
<laughs> ครับ
เออพวกเกตพวกอะไรต่างๆนี่เข้าไม่เป็น
ครับ ครับ
อ่ะโอเคสี่พันถ้วน
สี่พันห้าครับ
อ่ะสี่พันห้าร้อยบาทเอออ่ะอาจารย์ปิดเลย
ครับผม ตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
เอาเอาเอามิกมิกมิกอันโต้หนึ่งสี่ศูนย์
ยังอยู่อีก เอฟเฟกต์ออกอ่าช่องหนึ่งไม่ดัง
ครับผม
ไม่ดังหนึ่งช่องครับ
อืม
ก็จะมี volume ตัวนี้โยกเยกหน่อยแต่ว่าใช้ได้ใช้งานได้
ครับ
ใช้ได้ก็ตามนี้คือไม่ดังเนี่ยหนึ่งช่อง
ครับผม
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อยบาท
ครับ
เออ โอ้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 อ่ะจานเหลือตรงไหนว่ามาเลยเซเนเซ่
โอ้โอ้ ไม่ไม่ ไม่ไม่ ไม่
เซเนเซอร์อืมเซเนเซ่เนาะ
เจนเซอร์ คลิปที่แล้วคลิปที่แล้วไม่ออก
<laughs> จะหลงไปกัน เอา
คลิปนี้ลดเลย
เซเนเซอร์
ลดเลยคลิปนี้
เอส เค เอ็ม
เก้าพัน
เก้าพันถ้วน
ก็ใช้งานได้ปกติผมลองแล้วครับเสียงดีใช้งานได้ครับ
อื ม
body ดีครับไม่แตกครับแต่ว่าสีถลอก
เออ เออ
อ่าไม่ค่อยสวยสีมันจะถลอกถลอกแต่ว่า
อันนี้ผ่านการใช้งานกับพวกเวทีใหญ่ๆมาเยอะแล้วพี่น้อง
ครับ
เก้าพันถ้วน คลื่นดีแน่นอน
ครับสองพันบาทครับ
ฮะ
สองพันบาท
สองพันนะ
ครับ
ไม่ใช่สี่พัน
ขายแค่สองพันครับตัวนี้
เอาแค่ สองพัน บาทก็พอโอ
ครับผม สอ้งพันครับสองพัน
อืมมาตัวไหนอีก
ก็ อี คิว ดิจิตอล
อ๋อ อี คิว Digital
ครับ
ดี บี เอ็กซ์
ครับ
ครับผม
สภาพใหม่ๆเลยสวยมาก
เนี่ยครับผมน็อตเนิร์ดอะไรยังหัวดำปึ๊ดอยู่เลยอ่ะตัวนี้ได้อยู่ที่
ครับ สองพันถ้วนครับ
สองพัน ถ้วน
ครับ
แล้วก็มาที่
คอร์สสองทาง มาเลเจอร์
อ๋อของ Behringer ครับผม
ครับ ก็สองพันถ้วนเหมือนกัน
สองพัน ถ้วนเหมือนกัน
ครับ
ที ดี เค
ตัว
ดี เอ็กซ์ สิบสี่
ตัวนี้ก็หมื่นสองพันแปดร้อย
หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย
แปดร้อย
บาท
แล้วก็อ่ะปลั๊กไฟครับ
ตัวไหนครับอาจารย์ อ๋อเป็นของ Max
อ่ะ มัน
Maximum Sound
มันจะ อ่ามันจะตัวเล็ก
มันจะหายตรงกลางนิดนึง
ตัวเล็กหายนิดหนึ่ง
อืม
อ่ะ เห็นไหมมันจะหายเลขหนึ่งเนาะเลขหนึ่ง
ครับผม
หนึ่งพันบาทครับ
หนึ่งพันถ้วน
ครับหนึ่งพันตัว
อืมอ๋อนี่อันนี้บอก อันนี้รุ่นไหน
อันนี้ อ่ะอันนี้ผ่านก่อนอาจารย์ตัวนี้ผ่านก่อน
อ๋อครับผม power หมดหรือยังโซนนี้
ส่วนนี้น่าจะหมดแล้ว
มีเหลือไหม
อันนี้เหลือเหลือเหลือเหล็กเหล็กไหล
อ๋อเหล็กใหญ่ครับผมนี่อืมเอา เหล็กตัวนี้เปิดราคากันที่
เหล็กไปผ่า
เท่าไหร่ดีอาจารย์
สองพันห้าร้อยบาท
สองพันห้าร้อยบาทเป็นเหล็กใส่ผ้า
ครับ ครับ
สวยๆเลย
ครับแปดช่องสวยๆ
เออเอา หมดยังคอนโดฝั่งนี้
อ่ะหมดแล้วฝั่งนี้หมดแล้ว
เออมีแค่นี้บอกวันนี้
แค่นี้ครับวันนี้
โอ้นะฮะก็
ไม่มีของเลย
รับเลขตีเทิร์นเหมือนเดิม
ครับผม
ทั่วโลก <laughs> ทั่วประเทศยี่อย่าทั่วโลกเถอะอืม
<laughs> ตัวเทศ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกเครื่องบินก่อนเนาะเข้าไปทั่วโลก
เออเดี๋ยวออกเครื่องบินก่อนอ่ะชื่นชอบตัวไหนก็นู่นแล้วครับพี่น้องเบอร์โทรศัพท์ศูนย์ เก้า แปด สาม หก สาม หก แปด แปด เก้า หรือว่าจะเป็นไลน์ก็เบอร์นี้เลยแล้วก็ YouTube มีแล้วนะครับชื่อ Magnum Sound Audio สุรินทร์เหมือนกัน
ครับหรือจะเป็น Facebook ก็แม่งน้ำสาวครับ
เนาะ
ครับผม
หากันไม่ยากเบอร์โทรให้แม่นๆตัวนี้
ครับ
สำคัญที่สุด เลขบัญชีชื่ออะไรอาจารย์
วัชระโพแก้วเท่านั้นครับ
วัชระโพแก้วพี่น้องจำเลยจะบัญชีไหนก็ตามแต่ชื่อตัวนี้
ครับผม ครับ
ชัวร์
มาชื่อเดียวครับ
วัชระโพแก้วคืออาจจะมีหลายบัญชีก็ไม่ว่ากันขอให้ชื่อตรง
ครับ ครับ
แต่ถ้าไม่ใช่ชื่อนี้ก็ตัวใครตัวมันแล้วกันเด้อพี่น้อง
<laughs>
<laughs> อ่ะน้องอาจารย์แค่นี้
ครับผม
ตัวนงตัวโน้ตยังไงข้างบน
โอ้ขายเช่นกันเลยนะ
ขายไหม
ขายครับ
ทุกคลิปผมไม่เคยทำเลยเนี่ยนี่
อืมมา
อ่ะปิดท้าย
เอามาเอาขาย
เออเอาตัววางโน้ตไม่มีแต่สวยเลยครับนี่ ยียิงไกลเลยอาจารย์ต้องลุกลุก
ยิงไกลบ่
ยิงไกลเลย
เอายิงไกล
เอาอ่ะไม่
ไม่ตัวนี้ไม่สมบูรณ์เอาไว้ก่อน
เออเอา
ไม่สมบูรณ์
ไม่สมบูรณ์ไม่ขายอีกยิงอีกอืมเอานี่เอาเออตัวนั้นแหละอาจารย์จับเลยอ่ะ
ไม่ขาย ตัวนี้สมบูรณ์ตัวละสี่ร้อยครับ
ตัวละสี่ร้อย
ครับสมบูรณ์สวย
อู้ตัวนี้ใหม่มากครับพี่น้องนี่ตัววางโน้ตตัวอะไรเหมือนกันหมด
ครับ อ่าตัวโน้นก็สี่ร้อยครับ
ครับ
สแตนเลสอย่างดีเลย
เออเอาไฟล่ะ
ครับสวย ไฟมีห้าดวง
ครับ
อ่ะดวงละสี่ร้อย
ดูข้างหลัง เอาดูข้างหลังหน่อย อ๋อตรงนี้ไม่ค่อยเห็นนะ
ก็
มันเหมือน เสียบไปโชว์หน่อยโชว์หน่อยเสียบได้ไหม
อ่ะโชว์หน่อยเสียได้ครับ
เออวะดวงละสี่ร้อยปิดท้ายปิดท้าย
มี มีอันนี้ให้
มีมือเสือ
ครับติดให้เลย
นะมันจะแวบวับขนาดไหนตัวนี้มันลิงก์กันได้เดี๋ยวอาจารย์ใช่ไหม
ลิงก์ได้ครับมีช่องให้ลิงก์อยู่ครับ
อ๋อมันเล่นโบสถ์ได้เดี๋ยวน้องพี่น้องนี่
ครับเล่นบอร์ดได้ครับ นี่
สี่ร้อยบาท
ครับ
มันก็เหมือนพาใหญ่เลยนะแต่ตัวนี้จะเป็นสีใครสีมันเด้อพี่น้องนะครับ
ครับ
ยะสี่ร้อยบาท
ครับ
เอาไปเลย ไม่ว่ากัน
มีห้าตัว
อืมหมดแล้วมั้งเนาะ
ครับผม
<laughs> ทุกซอกทุกมุม
โอเคหมดแล้วครับ
อืมนะครับก็รับเลขที่เทิร์นเอาเครื่องเสียงมาเลขกันได้ครับอยากเอาตัวไหนมาขายก็ ทักทายกันเข้ามาแล้วกัน ขอบคุณทุกท่านด้วยแล้วกันครับคลิปนี้คงจะประมาณนี้แล้วกันเนาะตะแกเนาะ
ครับผม
ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ